Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, yeah, that's how I'm living.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เอเลียนฮอตเกต้ามีอนาคตเจ้า5ประเด็นลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องเฉือนไมล์05 5ประเด็นหงอุ่นเฮวิว เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของพวกเรามีโอกาสที่จะลองนักเตะในเกมอุ่นเครื่องในแมตช์ที่เฉือนไมล์05 1-0 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งในแมตช์นี้ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าหงแดงลิเวอร์พูล เริ่มมีพัฒนาการในด้านบวกอย่างต่อเนื่องนะครับในยเลือดดอยนะครับจัดผู้เล่นตัวจริง 45 นาทีแรกค่อนข้างดุดันนะครับแต่ก็ไม่สามารถเจาะตะข่ายไมล์05 ได้ กระนั้นภาพโดยรวมของฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะครับส่วนครึ่งหลังก็มีการเปลี่ยนตัวยกชุดส่วนใหญ่แล้วจะให้โอกาสดาวรุ่งนักเตะที่เพิ่งเจ็บและพวกที่ไม่ค่อยได้ลงสนามได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองสำหรับผลงานของเดอะเรดนะครับต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาว่ายังมีเรื่องให้ปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะแต่นั่นก็เป็นเพราะทีมขาดตัวหลักไปหลายคน ฉะนั้นในแมตช์อุ่นเกือกเกมต่อไปที่จะพบกับหญิงชราแห่ทัพเบอร์ลินในสัปดาห์หน้าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะมีอะไรเด็ดๆให้สาวก The Kop ได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ เราเริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 โกนาเต้มาติปเล่นเข้ากันดีๆในช่วงเริ่มต้นอุ่นเครื่องปีซีซั่นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆที่จะได้เห็นทั้งคู่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลกลับคืนสู่สนามอีกครั้งหลังจากที่ต้องดวงแตกบาดเจ็บหนักเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับแมตช์นี้เวอร์กิล ฟานไดส์กับโจโกเมสยังไม่ฟิตสมบูรณ์พร้อมทำให้เจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจใช้งานเจอร์มาติปซึ่งในลงสนามเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เดี้ยงไปนานยืนคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังอนาคตไกลที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับคู่หูแนวรับคู่ใหม่นี้ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างดูดีมีคุณภาพมากกว่ากองหลังเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับโดยโกนาเต้แสดงเห็นถึงพัฒนาการการเล่นที่อย่างยอดเยี่ยมจริงๆและพร้อมที่จะดันเกมขึ้นสูงเพื่อช่วยเกมรุกของทีมขณะเดียวกันนะครับการเล่นเข้าขาอย่างรู้ใจในเกมรับกับมาติปตลอดช่วง 45 นาทีแรกดังนั้นเรื่องของสภาพความฟิตของฟันไดกับโจโกเมสก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่าพวกเขาพร้อมเมื่อไหร่งานนี้มีความเป็นไปได้ที่จะได้เห็นมาติปกับโกนาเต้ยืนกู้หูในเกมรับในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นที่จะพบกับนอริชซิตี้ ประเด็นที่ 2 อนาคตของมินามิโนะกับโอริกี้ยังเป็นคำถามต่อไป สำหรับแมตช์นี้นะฮะในช่วง 45 นาทีแรกเจอร์เก้นคล็อปเลือกผู้เล่นค่อนข้างดีพอสมควรลงสนามและผลงานก็น่าสนใจมากๆอย่างไรก็ตามในครึ่งหลังมีการเปลี่ยนทีมแทบยกชุดเพื่อที่จะได้ให้โอกาสนักเตะที่เหลือได้ลงสนามและยังเป็นการลองทีมไปในตัวโดยทีมชุดหลังส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวกดาวรุ่งโดยมีทาคุมิมินามิโนะกับเดวะโอริกี้และเคอร์ติส โจนลงทำหน้าที่เป็นแกนหลักงานนี้ต้องบอกว่า ผลงานของดาวเตะชาวญี่ปุ่นกับหัวหอกเลือดเบลเยียมไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ในรายของมินามิโนะไม่สามารถที่จะช่วยอะไรทีมได้มากนักนะครับยิ่งในเกมแบบนี้โอกาสทองของเขาที่จะได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองในยามที่ ตัวเลือกอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนกับดิโก้โจต้าไม่อยู่แต่เขากลับไม่สามารถสร้างผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลยขณะที่โอโรกี้อาจจะสร้างความประทับใจในเรื่องของความรวดเร็วแต่ตลอด 45 นาทีหลังนี้เขาไม่ได้สร้างปัญหากับแนวรับของไมล์05 มากนักจากผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาอาจทำให้เจอร์เก้นคล็อปมีคำตอบในใจสำหรับอนาคตของมินามิโนะกับดิว็อกโอริกี้แล้วนะฮะ ประเด็นที่ 3 เอเลียตเด็กคนนี้มันมีของฮาวิเอเลียตนะครับยังคงสร้างผลงานได้น่าประทับใจอีกแมตช์โดยงานนี้เจอร์เก้นคล็อปมองให้เห็นแล้วว่าควรที่จะจับเจ้าหนูตัวแสบรายนี้ลงไปเล่นในตำแหน่งไหนถึงจะทำให้เขางัดศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มตัวเจ้าหนูวัย 18 ปีนะครับเคยสร้างความประทับใจกับการเล่นในตำแหน่งแนวรุกริมเส้นให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนที่ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและในเกมนี้เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงโดยเป็นส่วนหนึ่งในแผงมิดฟิลด์3คนนะครับเอเลียตอาจจะไม่ได้มีสไตล์เหมือนกับจอร์จิวานิดุมแต่ผลงานของเขาก็ทำให้เจอร์เก้นคล็อปอาจเลือกส่งลงเล่นในเกมพบกับนอริชซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นโดยจุดเด่นสำคัญก็คือเทคนิคการเล่นที่แพรวๆของนักเตะแถมยังเป็นเด็กที่กล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียนะครับและมีแรงกระตุ้นในการครอบครองบอลสิ่งเหล่านี้บ่งบอกได้ถึงทัศนคติในการเล่นของเขาได้เป็นอย่างดีผลงาน 45 นาทีแรกของเอเลียตน่าจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปไว้วางใจนักเตะดาวรุ่งมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญความยอดเยี่ยมของเขาคงจะทำให้บรรดาสาวก The Kop ได้ตื่นเต้นกับฟอร์มการเล่นที่ดุดันของเจ้าหนูสิงห์นักเตะรายนี้นะครับ ประเด็นที่ 4 เกต้ากลับมามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น สิ่งเดียวที่ทำให้นาบีเกต้าไม่ค่อยได้พัฒนาฝีเท้ากับลิเวอร์พูลนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนะครับโดยเจ้าตัวไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลเพราะส่วนใหญ่แล้วชีวิตของเขาวนเวียนอยู่กับเตียงโรงพยาบาลมากกว่าในสนามแข่งขันอย่างไรก็ตามดาวเตะชาวกินียังคงได้รับความไว้วางใจและโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปอยู่เสมอนี่เป็นอีกครั้งที่นายใหญ่ชาวเยอรมันจับเขาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเกือกกับไมนซ์และก็ทำผลงานที่น่าประทับใจเสียด้วยเกต้านะครับแสดงเห็นถึงการเล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ขาดหายไปในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นที่เต็มไปด้วยศักยภาพของเขาคงจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปรู้สึกสบายใจยิ่งขึ้นเพราะจะได้ใช้งานนักเตะอย่างเต็มที่ในฤดูกาลใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งเดียวที่สาวก The Kop ยังคงต้องสวดมนต์ภาวนานั่นก็คือเกต้าจะไม่กลับมาเจอโรคเลี่ยงเล่นงานเหมือนกับซีซั่นที่ผ่านมาหากเป็นเช่นนั้นก็ถือว่าทีมเสียนักเตะชั้นยอดไปอย่างน่าเสียดาย ประเด็นที่ 5 โปรแกรมอุ่นเครื่องที่เน้นจริงจัง ปกติแล้วนะครับในช่วงแรกๆของ pre-season เดอะเรดมักจะเลือกเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมเบาๆ ไม่หนักอย่างโอ๊ตแฮม ฟิสวูดหรือทานสเมียโรเวอร์แต่สำหรับปีนี้เจอร์เกนคล็อปตัดสินใจเลือกนำทีมรับฝีเท้ากับสโมสรระดับบุนเดสลีกาเยอรมันไปเลย ซึ่งในเกมนี้มีผู้ชมด้วยนะครับแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของหงส์แดงในเกมนี้พบกับไมนซ์ก็ไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก อาจเป็นเพราะนักเตะทุกคนก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อย แถมทีมที่ลงสนามก็ยังไม่ใช่ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดก็ตาม แต่นี่คือเป็นการลองของที่ทำให้เจอร์เกนคล็อปมองเห็นจุดบกพร่อง และสามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีในแมตช์นี้นอกจากจะได้เห็นผลงานเด็ดๆของดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตแล้ว เจอร์เกนคล็อปยังได้เห็นฟอร์มที่น่าสนใจของโอเว่นเบค ไคเดกอร์ดอน ไทเลอร์มอร์ตัน เบลลี่กูเมเตโอ และเลตันคลาสเซนซึ่งผู้เล่นเหล่านี้แหละจะเป็นกองกำลังสำคัญชั้นดีสำหรับการทวงความสำเร็จกลับขึ้นมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดต่อไปของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับต้องดวลกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของหงส์แดง งานนี้นะครับคาดว่าผู้เล่นสำคัญสำคัญหลายคนของลิเวอร์พูลน่าจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate. I was born and when I watched me elevate.